มาค่ะทุกคน วันนี้มาทำกุ้งนาทอดหรอยๆ กันค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ นี่เพียงแต่เอากุ้งนาสดๆ เนี่ยค่ะ ใส่ใบชะพลู ใส่เครื่องแกง ใส่ไข่ แล้วก็ไปใส่แป้งโกกิ หรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะ เอาที่เรามีที่ชอบ แล้วคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตั้งน้ำมันเสร็จก็เอามาทอดเลยนะ ทอดไฟเบาๆ นะคะ แล้วก็พยายามพลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา อย่าให้มันไหม้นะ และพอให้กุ้งสุกนะคะ และแป้งก็สุก เริ่มมีความกรอบนะคะ มีความเหลืองพันนี้นะ เริ่มใช้ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเริ่มอีสุกแล้วแหละทุกคน พอสุกได้ที่นะคะ มีความกรอบนอกนุ่มใน เราก็เอามาใส่ในตะแกรงไว้เนี่ย ใส่ในกระชอนกับตะแกรงก็ได้ เอามาสะเด็ดน้ำมันนั้น ให้น้ำมันมันไหลลงไปที่หม้อข้างล่างนะคะ เหลือแต่กุ้งนาที่หอมเป็นแผ่นกรอบเนี่ยนะ เนี่ยแหละ เริ่มเอาไปกินได้แล้วนี่ หรอยค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานเอาไปเสิร์ฟร้อนๆ ได้เลยค่ะ ทำ
Wow.